โอ้พี่น้องไอ้พวกน่ะ
ปืดเอา เจ้าคือหมันแท้ เห็ดแนวใดนี่เพิ่นเอิ้นนี่ ฮะปาดพี่น้องเบิ่งครับ
นี่แหละก้นเอาเดี๋ยว
อู้มันออกอันนี้เพิ่นเอิ้นเห็ดหยังปวกตาบบ่
เป็นปกดาบนะครับ
ปาดพี่น้องเลย
เต็มตาพือเลย
ปัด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  สาวสาวสาว ปาดพี่น้อง เบิ่งครับ ดอกแง่หลายเด้อ เอาดาบจอมาแทกมึงดู <laughs> ผมว่ามัน
นี่แหละ
อันดอกเดียวนี่พ้นกินอิ่มบ่นี่
ว้ายกินบ่หมดว่ะ
ปาดพี่น้องมึงครับดอกแง่หลายเด้อ เนี่ยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ นี่ครับตาเพิ่นเต็มพี่น้องเพิ่นใส่บ่ได้เบิ่งเบิ่งเบิ่งกระตาเฮ็ดเอาผมครับ นี่ล่ะ พี่น้องมึง นี่กระตานี่น้อยผมบอกว่าเอาตาใหญ่ๆแล้วว่าเต็มพอดีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่แหละพี่น้องผมได้ก็ได้บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งฝนตกครับนี่ มื้อนี้มันอยู่พี่น้อง ถ้าลุ้นกันมื้อแลงพี่น้องผมสิเฮ็ดไฟเฮ็ดหยังมาดีๆ มาถ่าย YouTube ให้พี่น้องเบิ่งนี่ เห็ดเริ่มออกแล้วครับนี่ มีเห็ดไข่เป็นส่วนหลายเด้อพี่น้องเด้อนี่ เป็นเป็นเห็ดตะไคร่เนาะ เอามันสิบ่มุนดิใส่ตาเจ้านี่แหม ใส่กระตาเจ้ามันสิบ่มุนดิ พอรอเลยพุ่นน่ะ สะออนสะออนนี่ผมก็ได้อยู่พี่น้องผมได้ตา เห็ดไข่ครับ ช็อตให้พี่น้องเบิ่งครับจ่อๆครับเนี่ย สะออนหลาย เอาเจ้าคึดคักเนี่ยเถอะเอา โอ้นี่ล่ะเพิ่นว่าคนหมานเฮ็ดจังใดก็หมาน ฉายาเพิ่นก็เท้าเงาะเนาะพี่น้องป๊าดดอกงี้ไร ทุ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 เห็ดปวกตาบออกดอกได้ดอกน้อยน้ำเนาะดอกหนึงเนาะ ป๊าดพี่น้องมึง ผมละสะอ่อนมึง ให้ถ้าไปให้ผมจะเป็นหยังดอกนี่ขอเด้อนี่ ปื๊ดดอกไงเกือบซ้ำปากกระตาเนาะพี่น้องเนาะ ไงกักไงเนี่ยนี่แหละพี่น้องเอ้ย จังสันละพี่น้องพอกันจิบหนาเฮา สวัสดีครับ